สวัสดีครับผม kybgamer นะครับวันนี้เราก็จะมาฉลองนะครับกิจกรรมครบรอบ หนึ่ง ปี Anniversary Ragnarok นะครับ อ่าก่อนอื่นนะครับเราก็ต้องไปตีหาของเหมือนเดิมเลยคล้ายๆกิจกรรมโปลิงโกเลยโปลิงสีทองนะครับเราก็ไปตีตาม map ต่างๆนะครับเป็นเป็นตัวคิตตันหน้าตามจะประหลาดประหลาดหน่อยมีปีกด้วยนะครับตัวแดงๆก็ไปไล่ตีกันมา ให้สะสมหาลูกอมนะครับยี่สิบเค้กยี่สิบช็อกโกแลตสิบช็อกโกแลต white สิบแล้วก็มีหมวกหมวก Anniversary Hat นะครับที่ผมใส่อยู่วันนี้ถามว่า drop ยากไหมผมว่ามัน drop ไม่ยากนะผมไปตีมาประมาณชั่วโมงหนึ่งอ่ะก็ได้เซตหนึ่งพอดี นานปะวะก็ว่าผมก็ว่านานอยู่นะ อ่าพอเราไปตีหามาได้มาเสร็จแล้วนะครับให้เรา warp มาที่ pond แค่นี้เลยง่ายๆเลยตีมอนหาของแลกจบแต่ของที่จะแลกได้ผมบอกเลยว่าจ้าบอยู่เหมือนกันนะครับมันมีของดีกับขยะครึ่งครึ่งเลยของดีก็ หกเจ็ด ชิ้นขยะก็ประมาณ หก ชิ้น เจ็ด ชิ้นนะครับหลักๆเลยที่เจ๋งๆนะครับกิจกรรมนี้จะเป็นหมวก ดี เจ Kitty นะครับเพลงงูมา งูไม่มาวะ ก็คือมันจะมีหมวกแล้วก็มีกระเป๋ากระเป๋า อี เอ็กซ์ อี Bag แล้วก็มีพวก gift box gift box นี่ไม่ใช่กากนะเผลอๆใครได้มาเปิดได้ทองก็ สอง เอ็ม นะครับ แล้วก็มี โอ บี บี มี โอ พี บี แล้วก็มี โอ การ์ด นอกนั้นก็ขยะหมดเลย ไอหมวก ดี เจ Kitty เนี่ยเขาบอกว่าตอนนี้มันยังเดลไม่ได้ใช่ป่ะแต่ว่าอีกหน่อยมันจะทำเป็นคอร์สได้ถ้ามันทำเป็นคอร์สได้ผมว่าราคามันจะ up ขึ้นแพงกว่านี้อีกเพราะว่าทำเป็นคอร์สก็น่าจะเดลได้นะครับตอนนี้ใครสะสมไว้ผมว่ามันน่าจะแลกได้ไม่ยากหรอกไอหมวกคิตตี้เนี่ยแต่ผมยังไม่เห็นคนใส่เลยนะหรือว่ามันยากวะ ก็เป็นว่าทำไว้เยอะๆเก็บสะสมไว้เยอะๆนะครับเขาบอกว่าเดี๋ยวมันจะทำเป็นหมวกคอร์สได้ก็เดี๋ยวรอตอนนั้นแหละเอาไปทำผมว่าน่าจะรวยเลยใครสะสมไว้เยอะๆนะครับไอหมวกคอร์สกับไอกระเป๋าเนี่ยอ่ะมาเดี๋ยวเราลองมาแลกกันดูให้เราเดินมาที่กลางพรนะครับ เอ็น พี ซี อยู่เมืองพรกลางพรของนี่โอ้โหสายพ่อค้านี่มาขายกันเกลื่อน ใครรวยไม่ต้องไปหาก็ ดึงมาดึงมาแลกเลยก็ได้แต่ของผมเนี่ย หาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับเซตนี้อ่ะเดี๋ยวลองคุยดู ลองสุ่มดูเลยดีกว่าเลือกเอาสี่ไปได้เลยคุยรอบแรกเนี่ยก็เหมือนกับเรารับ quest มานะครับให้เราคุยอีกรอบหนึ่งเพื่อส่งมอบของที่เราไปหามาแต่อย่างเงี้ยผมหามาเตรียมไว้แล้วก็คุยต่อเลยกดเหมือนเดิมเอาสิ ท่านพอจะหามาหน่อยหรือเปล่าหามาแล้วไอ้ทิศ ได้เลยโอเค อ้าวทำไมเงียบวะเอาใหม่เอาใหม่ หรือว่าเราเลือกผิดอันวะเฮ้ยทำไมแลกไม่ได้วะอ๋อ แล้วกูเอาหมวกไปใส่ทำไม มันใช้หมวกด้วยนะครับ ก็คือของที่ต้องเตรียมมีช็อกโกแลตไว้ยี่สิบ ช็อกโกแลตดำยี่สิบ เค้กลูกอมอย่างละยี่สิบ เอ้ยไม่ใช่ ไอช็อกโกแลตอันเนี้ยสิบ อันเนี้ยสองอันเนี้ยอย่างละสิบ แต่ผมหามาเกินผมคิดว่ายี่สิบไง แล้วก็ใช้หมวกด้วย เมื่อกี้ผมพลาดไปใส่หมวกอยู่ก็งงทำไมแลกไม่ได้วะไอทิศ อ่ะคุยใหม่ กดเอาสิ กิจกรรมครบแล้วนะรอบนี้ได้เลย ไปยัง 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 มาแล้ว อุ้ย ได้มาหนึ่งกล่องคุ้มไหมเนี่ย กล่องนี้เท่าไหร่วะ น่าจะสามสี่แสนนะ นี่รอบเดียว มารอบเดียวได้สามสี่แสน ทำสิบรอบก็สามสี่ล้านอะ แล้วถ้าได้หมวกดีเจก็เอามาใส่เล่นไว้ก่อน รอทำคอร์ส ตอนนี้ของดีที่สุดที่ขายได้ ผมว่าน่าจะเป็น costume อันนี้นะครับ costume โปลิงเค้กเนี่ย แต่ผมไม่รู้ว่าราคาจะเท่าไหร่นะ แต่ว่ามันแลกเปลี่ยนได้ แล้วก็มีโอกาส โอกาสก็น่าจะ หนึ่ง เอ็ม ขึ้น ก็ของแพงที่ขายได้เลยนะ นอกนั้นก็ยังขยะอยู่ยังขายไม่ได้ โอเค แต่กิจกรรมหลักๆแล้วกิจกรรมเนี้ยคือให้สะสมหมวก ดี เจ Kitty กับกระเป๋า อี เอ็กซ์ อี ไปนะครับ เพราะในอนาคตมันจะทำเป็นของคอร์สได้ อ่ะ ก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับทำ quest นะครับ ฉลองครบรอบหนึ่งปี Anniversary แล้วก็ล็อก เราจะอยู่กันยันมีลูก โอเค คลิปนี้ฝากไว้วันนี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ฝากกด Subscribe ด้วย ขอบคุณครับ
Alright, already the show goes on all night till the morning we dream so long. Anybody ever wonder when they will see the sun?